ซุปหน่อไม้ส้มยั่วๆจ้า อืม บักลิ้นฟ้า เผาเรียบร้อยค่ะ ผักกะหญ้าแม่พี่น้องคะ มีผู้ใดเคยกินบ่ เป็นน้ำน้ำ มีกลิ่นหอมค่ะ รสชาติออกเปรี้ยวๆ กลิ่นหอมคือแมงแคงคอเนี่ย อันนี้ดอกว่านไฟ ดอกไพร มีแต่สมุนไพรด้วยเนี่ย อืม กินอะไรสิมัน สำหรับซุปหน่อไม้ก็ ซุปใส่ใบขิง แล้วก็ผักแป้น หรือใบกุ้ยช่ายนะแม่ มะระขี้นก แซ่บ ใบขิง คล้ายๆใบไผ่เลย หอม มะเขือคืนพลอย ข้าวเหนียว แซ่บ ไปแล้วจ้า